นะ ค่อยๆนะท่าน โอ้โหมีหลายลูกด้วย
เจ้าชายคะ เจ้าหญิงจะลงยังไงดีคะ
เดี๋ยวข้าช่วยท่าน
โอ้แน่นเลย
เบาๆนะท่าน มันอยู่นู่นท่าน ตามมาตามมา
จับมือเจ้าชายด้วย
ถึงแล้วท่านถึงแล้ว
จริงด้วย มีผีไหมอะ
ในอาณาจักรอันมืดมิดในอาณาจักรอันกว้างใหญ่ เราจะลุยไปพิชิตพวกเราจะคิดก่อการร้าย ที่หอมหวานไม่ว่าจะชายหรือว่าเรา ไม่ว่าใครๆที่กีดขวางมันต้องพังไม่เหลือ
พวกมันก็เก่งว่ากล้าหาญพวกมันกำลังทะเลาะกัน พวกเราที่เก่งและกล้าหาญพวกเราฉลาดกว่าพวกมัน จริงไหม
ลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปต้องชิงชัยให้ได้มาแม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปซัดให้มันแหลกกระจายไม่นกไม่หัวมันลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปต้องชิงชัยให้ได้มาแม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปซัดให้มันแหลกกระจาย น้ำตาจะสิ่งเลวร้าย ให้มันวอดวาย ด้วยมือพวกเร ลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปต้องชิงชัยให้ได้มาแม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปซัดให้มันแหลกกระจายไม่ต้องไปห่วงมันลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปต้องชิงชัยให้ได้มาแม้รบราสักเท่าไร ลุยเข้าไป ลุยลุยมันเข้าไปซัดให้มันแหลกกระจายน้ำพาแต่สิ่งเลวร้าย ให้มันวอดวาย ด้วยมือพวกเรา มัวแต่หัวเราะอยู่นั่นแหละ
เป็นคนสวยตลอดเวลาหัวเราะได้ตลอดอยู่แล้ว สวยแล้วสิ
แล้วแผนการของเจ้าอ่ะไปถึงไหนแล้วอ่ะ
มือช่างเนี้ยละไม่มีพลาดหรอกทุกอย่างเรียบร้อยเรียบ
ขอให้มันจริงเถอะ
แน่นอน
ถ้าไม่เป็นตามแผนเจ้าระวังตัวให้ดี
ทุกอย่างเรียบร้อยนะท่านไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องคิดอะไรให้มากความ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ซาลาเปาอ่ะร่วมมือกับผู้มดเพราะอยากเป็นใหญ่
มิน่าล่ะ มันมาเสี่ยมพวกเรา ให้ทำร้ายขนมไทยของพวกท่าน
แล้วมันก็จะให้พวกมด ค่อยๆกิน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 พวกเราให้หมดแล้วก็ มันจะขึ้นเป็นใหญ่
นี่เองเหตุการณ์ร้ายที่คุณยายยังเล่าไม่ถึง ซึ่งเราอ่ะจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่ๆรีบไปบอกพวกขนมกันเถอะ
เฮ้ย พวกขนม จับมัน
เจ้าชายฉันกลัว
จับมัน
หยุดนะ
ช่วยด้วย
จับกันให้
เอาเลย
เนยเนย
เอาตัวมันไป
จับมันไป
ช่วยกระเป๋าฉันด้วย
เฮ้ยพักขาจริง
ช่วยด้วย
โอ้นี่ก็
จังเลยไป
เจ้าชาย
หนีแล้วตามเรามา
เอาไป
ตามไป
จะไปไหน
เฮ้ยโอ้ย
ที่มันกินเรา
ทำไมมันโง่กันอย่างนี้พวกมันเดี๋ยวจะหักน้ำตาลพวกแกพากลับถึงรังก่อน เอามันไว้ในตู้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย